สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวกบสิพาพี่น้องมาเอาบักตาลอีกแล้วเด้อจ้า หลังจากที่ว่าบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วเนาะจ้า เมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงหลายเด้อค่ะพี่น้อง บ่าวจิมไปเอาอึ่งมาได้ตั้งหลายเด้อค่ะเมื่อคืน สาวกบบ่ได้ไปนำเลย บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้า สาวกบบ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อ เนื่องจากว่าติดภารกิจเนาะค่ะเนาะ งานแต่งหลานสาว แล้วมื้อนี้ก็ไปขึ้นบ้านใหม่หัวกะมาเด้อค่ะเด้อ ติดงานหลายมื้อจ้า พี่น้อง บ่าวจิมกำลังมัดอัน โอ้ สาวกบนึกว่ามันเห็ดเผาะเนาะค่ะ บ่แม่นเด้อจ้ะนี่เด้อ แถวนี้มันเคยออกเห็ดเผาะเนาะค่ะ ว่าคือเห็ดเผาะเลย บ่แม่นเด้อจ้ะนี่เด้อ สาวกบเป็นบ้าเห็ดหลายเนาะค่ะพี่น้อง เด้อจ้าพี่น้อง บ่าวจิมกำลังเอาไม้สาวขึ้นละ ถึงบ่ล่ะ คือส่งจูวิดจูวางแท้ พุ้นค่ะ บักตาล นะจ๊ะ เด้อค่ะ เบิ่งไม้สาว บ่าวกิมกำลัง เจ้าของคือบอกมาทางนี้ มันค่อยนั่น ทางตะเว็นตกพี้ สิได้แซงเดียวนี่แหละเด้อค่ะพี่น้อง แซงอื่นบ่ทันได้พอเอา บ่ถืก ถืกหมากมันหั่น ถืกหมาก แน่ บ่ถืก บ่ถืก เออ ต้องแหย่ขึ้นไปอีกซะก่อน แหย่ขึ้นไป ขึ้นไปอีก มันถืกหมากมัน ถืกหมาก ถืกบ้าน บ้านถืกอยู่หรอปะ ถืกแซงบ่ อย่าฟ้าว เดี๋ยวก่อน ลงมาแล้วเด้อค่ะ ลงมาแบบบ่ได้ตั้งใจ แซงใหม่เด้อค่ะเด้อ คนละต้น เหลี่ยมตาลายยามนี่มันสิเที่ยงแล้ว มันบ่คือยามมื้อเช้าเด้ แล้วแซงทางนั้นเด้ ทางซ้ายมือเด้ ได้บ่ หรือว่ามันสุกแล้ว ถอยขึ้นอีกถอยหลังอีก บ่ถือ
เฮ้ยปากน้อยมันกันวนปิดได้เลย ปิดไว้ได้เลย
เออขึ้นซื้อนั่นล่ะ บ่ถือถือหมากมัน ถือหมากถือหมาก ถือบ้านถือบ้านบ่ บ่บ่มันรวยกว่าหรอก บ่ถือ เออ ถือน้อยนึงหั่น หมากมันเด็ดละเถอะ เออ โอ้ ลงมาแล้วค่ะพี่น้อง เปลี่ยนไปต้นไม้แล้วค่ะเด้อ เมื่อกี้เอาต้นนี้กับต้นนี้ได้จ้ะได้ต้นละแซง มาที่นี่พูนบ่าวจิ้มไปต้น กำลังมัดเสาอยู่นะคะ แล้วก็สิไปทางนี้อีก พุ่นค่ะทางพุ่น นี่จ้ะ กำลังมัด คือมัดห่างแท้ มันบ่อ่อนบ่ น้องพุ่นได้จ้าบักม่วง แต่สาวกบมาซองเมืองหวานสิมีบักม่วงก้นสอดบ่เนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ อันนี้เขาบ่ได้เอิ้นว่าสอดเนาะค่ะเนาะนี่มันสุกละ ค่ะ นี่อีกหน่วยหนึ่ง นี่จ้ะ ซ้ำนี่กำลังแซ่บเนาะค่ะเนาะซ้ำนี่เนาะอันนี้มันสุกคักโพด เบิ่งบ่าวจิมกำลังเร่ง กำลังเร่งเด้อค่ะพี่น้อง กำลังกล่องกบซอง เจ้าก็ถอยหลังขึ้นมาบ่ได้บ่
ใช่วะ เออ
มันแม่น อยู่ขึ้นไปอีก เออ แล้วขึ้นไปอีก มันถืกหมากมันบ่ บ่แม่น
ที่กูแทรกมันเสือ
ละ อันบ่แม่นน่ะ มันเกาะหมากมันหรอ ขึ้นซื่อนั่นละ เนี่ย มันสิหมากอ่อนมันสิบ่ลงบ่ เออ ขึ้นซื่อนั่นละ บ่ถืก ขึ้นไปอีกสักวัน มันถืกหน่วยมันแหม เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ความพยายาม ต้ม โอ้ ได้แล้วค่ะ แซงหนึ่ง เฮ็ดภาพสโลว์บ่เป็นเด้อค่ะพี่น้อง บ่แม่นเอาง่ายๆเด้อค่ะ แต่ละอัน แต่ละแซง เสื้อสิเอาได้ ถืกแล้วไป บ่ถืก พี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเด้อจ้า เพราะว่าสาวกบก็บ่ทันได้ไปหาเก็บเห็ดหาปลาเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ก็อย่าลืมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือจะเก่าได้อจ้าพี่น้อง คลิปนี้สาวกบขอลาพี่น้องไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ